เอนริเก เซเรโซ ประธานสโมสรแอตเลติโกมาดริดออกโรงยืนยันอย่างหนักแน่นว่า ฮูเลียน อัลวาเรส จะไม่ย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอน อดีตกองหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้รายนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลแรกกับแอตมาดริด โดยยิงไปถึง ยี่สิบเก้า ประตูจาก ห้าสิบสี่ นัด จนตกเป็นข่าวกับบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างบาร์เซโลนา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และอินเตอร์มิลาน รวมถึงลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตาม เซเรโซยืนกรานว่าอัลวาเรสยังเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่ทีมต้องการใช้งานในฤดูกาลหน้า ฮูเลียน อัลวาเรสเป็นนักเตะของแอตเลติโกมาดริด และเขาจะยังคงเป็นนักเตะของแอตเลติโกมาดริดต่อไป เซเรโซกล่าว ลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่จับตาดูสถานการณ์ของอัลวาเรสอย่างใกล้ชิด หลังจากอนาคตของดาร์วินนูนเยส หลุยส์ดีอาซ และดิโอโกโชตาไม่มีความชัดเจน และเป็นข่าวกับการย้ายออกจากทีม แอตมาดริดจบในอันดับที่ สาม ของตารางคะแนนลาลิกาสเปน ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า โดยมีคะแนนตามหลังบาร์ซ่าทีมแชมป์ สิบสอง คะแนน